ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอ่อหันผิดด้านนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเมือง Roblox กันอีกแล้วครับ แต่ นี่ไม่ใช่ map เดิมครับ
เอาเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่า
มีอะไรเหรอครับ
<laughs> มี <laughs> ยังไม่ยังไม่ทันบอก
มีอะไรเหรอครับ มีอะไรเหรอครับ โอ้ย
ค้อน ค้อนไม่ใช่อุปกรณ์แล้วครับ มันเป็นอาวุธใน map แล้วครับ สามารถทุบคนได้
แล้วกัน
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
ค้อนคืออาวุธทรงพลังที่สุดครับ
โอ้ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มาให้ทดลองซะดีๆ
ไม่ยอม ไม่ยอม
จะไปไหน
อยากได้ฟรี Robux ไหมครับ เออ <laughs>
เอาไปทำยังไงถึงได้ครับ อ๋อ ทำยังไงถึงได้ครับ
อันนี้มันเป็นแค่อุปกรณ์ถือเล่นๆเฉยๆครับ ไม่ใช่ Robux จริง
หืม
โอ้ย โอ้ย
อยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้โห ในโรบัก
นี่ครับ Robux นี่
แลกกัน
<laughs>
แลกกัน โอ้โห ค้อนมันต้องเอาไว้สร้าง มันไม่ใช่เอาไว้ทำลาย
แต่อีกด้านหนึ่งเอาไว้เอาตะปูออก
เย่
มีประแจด้วยครับ แต่ประแจไม่มีอะไรครับ
โอ้ย
ให้คุณดูรายงานข่าว
เข้าเลยครับ เขียนว่าอะไรครับ อ่านไม่ทัน
เร็วมากครับ แต่เดี๋ยวผมอ่านให้ มีนูบกำลังทำลาย Roblox เอช คิว Builderman ตกลงไปที่แม่น้ำ
<laughs> อ่านทันได้ยังไง
เพราะว่าผมไป slow อัดแล้วก็ slow แล้วก็อ่านให้
โอ้ย พยายามอ่าน นี่เนี่ย ทีวีมั่ว
ใน map นี้มี Roblox เอช คิว เหมือนเดิมครับ ให้ตามผมมา จริงๆ โอ๊ย อย่าอย่า
<laughs>
อย่าอย่า
เย่
อย่า
ไปทางไหน
ตาม เดี๋ยวผมขึ้นรถคุณไปก่อนครับ
ไปทางไหนครับ
เดอะเลี้ยวซ้ายครับ คุณมีใบขับขี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่มี
โอเคครับ ตามผมมานะครับ
ไปครับ
ตามผมมาเลยนะครับ
Roblox เอช คิว Happy birthday to you
แต่ในข่าวบอกว่านูบทำลาย Roblox เอช คิว แล้ว Builder Man ตกลงไปที่แม่น้ำ จริงหรือเปล่า ทำไม ทำไมรู้สึกว่ามันยังปกติ
แล้ว
เข้าไปข้างในสิ
แล้วเราจะควรจะไป เข้าไปในนี้ทำไมครับ
เพราะว่าไปดูว่าโอเคหรือไม่ เพราะว่าในข่าวบอกว่านูบไปทำลาย Roblox เอช คิว
โอเค
แล้วเขาในข่าวก็บอกอีกว่า Builder Man ตกลงไปที่แม่น้ำ
ครับ
โอเคนะครับ ขึ้นไป
ชึบ
เอิมลงมาครับ
อ่า
ข้ามสะพานครับ
ไหนคุณอยู่ไหนอะ
นี่ครับ มีสะพานกระจกครับ
ไหนครับ เอ้า
นี่ครับ
โอเค
Builder Man ยังอยู่
ห้า สวัสดีครับ คุณบิวเดอร์แมน ต่อสิ
สวัสดีได้อ่านข่าวในบ้านหลังนั้นไหม
ใช่ครับ
คือในข่าวเนี่ยบอกว่านูบทำลาย
<laughs>
Roblox เอช คิว แล้วผมก็ตกลงมาจากตึก เอช คิว แต่มันเป็นข่าวปลอม เอช คิว ยังปกติดีและผมก็เหมือนกัน
อ๋อ
แต่สามารถแต่สามารถทำลาย Builder Man ได้นะครับ ดูนะครับ
อ้าวยังคุย
เลือด เลือดหมดครับ แต่ไม่ล้ม
เอาคุยยังได้อยู่ ถ้าโนล่ะ
ไม่มีอะไร
อ้าว <laughs> นี่นี่ No I am your father <laughs>
<laughs>
โอ้
ตอกตอกแตกแตก
คุณมีตังค์ด้วย ไปที่สูงที่สุด
ตอกตอกแตกแตกตอก ตอกแตกแตกตอกตอกแตกแตก สูงที่สุดแล้วนะครับ อย่ายิง อย่า อย่า อย่า
โอ
อย่า อย่า อ้ย่าอย่า
ย
อย่า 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะ
โอเคนะครับ
มีพระจันทร์
มีโลผมมีโลฟรี Robux ครับ อยากได้ไหมครับ
อยากได้
ล้อเล่นครับ
อ้าว คุณเป็นโชว์เหรอ
สแกมเมอร์
สแกมเมอร์แจ้งจับ
<laughs> เอ่อ มี มีตั๋วด้วยครับ
เฮ้ย <laughs> เอามาจากไหนทิก
เอ่อ อย่า อย่ายิงผม อย่ายิงผม
อ้าว <laughs>
หาทิก ทิก เนี่ย คุณรู้ไหมว่าเป็นอะไรครับ
ทิก มาจากติ๊กต็อก
ผิดครับ ทิกเนี่ย
<laughs>
เป็นสกุลเงินเก่าของ Roblox ครับ ซึ่งถ้าเก็บได้สิบอันเนี่ยจะได้ฟรี Robux ครับ แต่เขาเอาออกไปเพราะว่ามันเป็นการโกงได้ Robux
ไม
ได้ของ
่
ได้ของง่ายเกินไปครับ ก็เลยเอาออกไปครับ
คุณเคยเห็นทิกของจริงไหมครับ
ไม่ครับ ผมเล่นไม่ทันติ๊ก
โธ่ เช้าแล้ว ทำไงต่อดี อ้าวแล้วบอกไม่สู้ โธ่
รอบนี้ผมจะสู้
โหดจริง
อืม อืม อืม
ทำไมไม่เป็นไร
นำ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 
เย
เอื้อ้เอื้อเอื้อเอื้อ
เอื้อเอื้อ ชอบนั่งเก้าอี้หมุนหมุน มีไหม
เก้าอี้หมุนหมุนมีครับ แต่จะต้องทำลายรถก่อน
โอ้ อ้าวทำไมไม่เป็นไร
ผมสามารถดีดบอลได้ครับ
โอ้ย อ่ะ โอ้ย <laughs> ทำไมหนังสติ๊กมันโหดจัง
มัน อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นซูเปอร์ครับ มันแรงครับ ให้ขึ้นรถผมมาครับ อย่ายิง อย่า อย่า
<laughs>
ขึ้นรถผมมา แต่อย่ายิง อย่า อย่า
ผมอยากได้เบาะนั่งสนุกสนุก ไอ้
เบาะ เบาะนั่ง เบาะนั่ง เดี๋ยวผมหา
เบาะนั่งหมุนหมุน ชอบโดนดีด
เดี๋ยวจะต้องออกเข้าใหม่อีกถ้าคุณนั่ง โอเคครับขึ้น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 
มาขี่รถนั่งรถดีกว่า
ขึ้นรถครับ
สวัสดีสวัสดี อ้าวไปไหนนะคุณอ้าวคนละคันนี้นะ เอาไปคันเดียวกันประหยัดน้ำมัน
บล็อกมา
วู้ ระเบิด วู้ อะไรบ้างเนี่ยมีขนมอะไรไหม
คุณรู้ไหมว่า ร้านนี้เนี่ยมีหลายอย่างที่ผมเอาออกไปครับ คุณรู้ไหมว่าเป็นอะไรบ้างครับ
เลเหรอครับ
ผิดครับ สปันบ๊อบ แล้วก็ตัวละครจากเกมเครื่องเกม แล้วก็ในร้านนี้เนี่ยมีเกมขายด้วยครับ แต่ผมเอาออกไปเพราะว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์ มีอาหาร
อ่า
มีอาหารหมาอาหารแมวด้วยครับ แต่มันเป็นยี่ห้อของจริง ผมก็เลยเอาออกไปครับ
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนบ๊อบเหมือนอะไรเลย
อันนี้ อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ตัวละคร Roblox เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ่า
แอนเชิด แอนเพน
อะไรเนี่ย
ผลไม้ครับ
ค่ะ คิดตัง ไฮโอ มีฮิวยู What's your name อะไร
ชื่อผมคือพลาสติกแมน ผม
ฮ่า
ผมฟันดาบเก่งมาก
โอ้โห Where's your item
คุณรู้ไหมว่า เออพูดผิดครับ
อะไรครับ
Where's your item แปลว่าของของที่จะจ่ายอยู่ไหน เพราะว่าเราไม่ได้เอาของจากร้านไปจ่ายกับเขา
แล้วของมันอยู่ไหนครับ
เราไม่สามารถหยิบได้ครับ
เอา เอาค้อนไป งั้นเราค้อนไปนี่ไงนี่ไง อ้าวเลื่อนรถได้เหรอ <laughs> เออ no bye bye โอ้ยไม่ต้องทำอย่างนี้ ตืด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  โอ้ย ไปไหนเนี่ย
คุณรู้ไหมว่า ใน map นี้เนี่ยรวมความ original เหมือนกันครับ
นี่ครับ
ให้ขึ้นรถผมครับ
อ้าวทำไมตายอ่ะ
คุณกดอะไรครับ
ไม่ได้กดอะไรเลย โดนค้อนคุณเหรอ คุณถือค้อนอยู่เปล่า
เออใช่ใช่ครับ
อ้าว มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
ถ้าถือค้อนไม่ฟันพูดครับ
เนี่ย
ถ้าถือค้อนไม่ทุบเนี่ยก็ตายได้เหมือนกันครับ
ไหนลองสิ อ้าว <laughs> ทำไมคุณไม่เห็นเลือดร้อนล่ะ
เพราะว่าผม ค้อนสูงกว่า ผมเป็น ผมเป็นบนซีรี
โอ
โอเค้ครับเดี๋ยวไม่ถือค้อนแล้วครับ
ย ค้อนนี่โหด
ขึ้นขึ้นรถมาให้ หลุดได้เลยครับ แมปนี้ก็รวมความ original ของ Roblox เหมือนกันครับ ยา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 
<laughs>
โอเคนะครับ ซึ่งสองตึกนี้เนี่ย จริงๆเอามาจาก Roblox สมัยปี สองพันเจ็ด ครับ เป็น มาจากคลิปเกี่ยวกับวิธีสร้าง map Roblox ครับ นี่ครับ ตึกสองตึกนี้ครับ ยกเว้นพื้นเต้นครับ
เออ
ผมพื้นเต้นผมเพิ่มเข้าไปครับ
ครับ
แต่พื้นเต้นเนี่ยก็เป็นพื้นเต้นแรกของ Roblox เหมือนกันครับ
อืม อันนี้จริงไม่มั่วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนป้ายโฆษพูดผิดครับ ส่วนร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เนี่ย Blox Mart เนี่ย หรืออันที่อยู่ตรงนู้นเนี่ย เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแรกของ Roblox ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขับรถไปนะครับ
ครับ
เอาความ original มีแค่นี้ครับ
อ้าว อันนี้คือคุณรวมความเป็น original ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาล่ามาให้อีกไม่มี มีอีกไหมครับ มีอะไรไหม
เอามีอีกครับ ตึก Roblox เอช คิว อันนี้เนี่ยมาจาก map Roblox เอช คิว ซึ่งสร้างในปี สองพันหก ครับ
อืม
ตอน Roblox เปิดให้คนเล่นเป็นสาธารณะ
แล้วรถนะครับ
รถรถนี้เพิ่งมีใหม่เองครับ
อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ไหนเนี่ย ตกน้ำ รถเพิ่งมีใหม่แล้วน้ำนะครับ
น้ำน้ำเพิ่งมีใหม่เหมือนกันครับ แต่แต่
อ้าว
ไม่ได้ใหม่มากครับ ปี สองศูนย์หนึ่งหก ครับ
แล้วพื้นนะครับ
พื้น พื้นแบบเลโก้อย่างนี้เป็นพื้นแบบ ต้นฉบับของ Roblox ครับ
อืม
ให้คุณรอที่สะพานครับ
แล้วท้อง แล้วท้องฟ้าล่ะครับ
ท้องฟ้าก็เป็นท้องฟ้าแรกของ Roblox ครับ แต่อัปเดต แต่ถูกอัปเดตไปแล้วครับ
อืม
เอ่อ ให้คุณรอตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมไปรับ
ครับ
โอเคครับ ขึ้นมาได้เลยครับ ขึ้นมาครับ
จึ๊บ
อืมอืมอืมส่วนสะพานนะครับ ผมเพิ่มความสมจริงโดยเพิ่ม
ครับ
โดยเพิ่มข้างล่างครับ
มันคือ
มันคือที่ ที่ทำให้รองรับน้ำหนักของเอ่อสะพานครับ จะได้ไม่ถล่ม
อืม ครับ
เหมือนสะพานจริงครับ
ครับผม
ขึ้นรถมาให้ได้เลยครับ
ครับ อ่ะ รอด้วย ไปเลย
อื มอืมอื
เออ อ๋อ
มอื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 
<laughs>
มอืม
อ้าว
อืม
แล้วถึงไหนต่อครับ
ให้ขึ้นรถผมมาครับ
จึ๊บ อืม ไงต่อครับ
ให้คุณไปที่สนามบินครับ
ที่นี่คือ
สนามบินเหมือนเดิม สนามบินเหมือนเดิมครับ แต่เดี๋ยวจะให้คุณขึ้นเครื่องบินเฉยๆครับ
Roblox Country
สนามบิน สนามบินนานาชาติประเทศ Roblox
เฮ้ เย่ เย่ ครับ บินเลย สแตลลี่
อืม บินไม่ได้ครับ
แต่ก็เท่ดี เหมือนเป็น
สามารถบินได้ตอนเหตุการณ์ฉุกฉุกเฉินเท่านั้นครับ แต่ผมอาจจะเปลี่ยนในอัปเดตหน้าก็ได้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้เหมือนพิพิธภัณฑ์เครื่องบินเลย
ส่วน อันนี้อยู่เหมือนเดิมครับ โซดายี่ห้อ Builder Man
มีเสียงไหมครับ
มีครับ นี่ครับ
โอเค อร่อยจัง
โอเคนะครับ
แล้วมีอะไรครับ
ให้ขึ้นรถมาครับ
รถอยู่ไหน
นี่ครับ
ครับ
คุณเดินไปไหนครับ
เบอร์ครับ <laughs> จะให้ผมไปไหน
<laughs> ให้ขึ้นรถครับ
อ่ะ พาผมไปทีผมมั่วแล้ว
<laughs> คุณ คุณเดิน คุณกำลังจะเดินไปที่ไหนครับ
ไม่รู้เดินละเมอ
<laughs>
ขาดสติ <coughs> ไปไหนครับ
ร้านพิซซ่าครับ ให้อ่านชื่อร้านครับ
พิซซ่า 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 อ่า แปลสิครับ
สวัสดี ถ้าจะได้พิซซ่าเนี่ยจะต้องเอามาจากตู้กดพิซซ่าทางขวา แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยฟรีด้วยนะครับ
อืม ใจดีจัง ขอบคุณครับ
โอเคครับ นี่คือตู้กดพิซซ่า คุณได้พิซซ่ามาแล้วครับ
ครับ
เอ่อ ลงมา นี่ครับ นี่คือพิซซ่าของคุณครับ
ขอบคุณครับ พิซซ่า พิซซ่า อร่อยจัง
ต่อไปนะครับ ให้คุณขึ้นรถผมนะครับ
ไม่มีเสียงนำน้ำนำอ่ะ อ้าว
พิซซ่าไม่เป็นเสียงน้ำน้ำน้ำครับ เป็นเสียงกัด โอเคครับ นี่คือสถานีตำรวจครับ ให้เข้าไปครับ
เขียนว่าอะไรครับ เนี่ย
Roblox City Police Station
เฮ้
ให้
ครับ
ให้คุณดูว่าใครอยู่ในคุก
คุณคุณนะ ผมเองเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ ผมเข้าไปไม่ได้
ดูข้างหน้า
เดี๋ยวประเด็นเกอร์
ไม่ใช่ Doppelganger ครับ อันนี้อันนี้ใส่เข้ามาเฉยๆ
ฮ่าฮ่า
เพราะว่า เพราะว่าเหมือน เพราะว่าถ้าผมไม่ได้เข้าเกมนี้เนี่ยแล้ว แล้วถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นผมเนี่ยจะได้เจอผมได้ในแมปนี้ครับ
อ๋อ เท่มาก แต่ทำไมต้องถูกขัง ฮ่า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 
ให้คุณดูตำรวจ
สวัสดีคุณตำรวจ
จริงๆ ตำรวจคนนี้เนี่ยก็เป็นตำรวจอวตารตำรวจแรกของ Roblox เหมือนกันครับ
ตำรวจพิซซ่า <laughs> อร่อย อร่อยจัง ขอบคุณที่แบ่งให้ผม ยำยำฮี
สามารถทำร้ายตำรวจได้ด้วยครับ
อร่อยจัง จริงเหรอเอาเลือดผมลดเดี๋ยวตาย นั่นไง
ถ้าตำทำร้ายตำรวจเนี่ยจะตำรวจจะสู้เรากลับครับ
โธ่
ก็เลยเลือดลดเหมือนกันครับ
โธ่ ใครยิงเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตาย ยังไงต่อครับ
เดี๋ยวผมจะทุบคุณ
โอ้ย แล้วกัน อย่าทำผม โอ้ย คอนโหด
โอเคนะครับ เข้าไปในบ้านครับ
<laughs>
เอื้อ เอื้อ เอื้อไต่ ให้เข้ามาในบ้านครับ
ครับ ดูทีวี มีข่าวใหม่ไหมครับ
มีข่าวเดียวครับ
อืม แล้วไงต่อครับ
ให้ขึ้นบันไดครับ
ข้างบนมีอะไรครับ
ห้องนอนครับ
โอ้โหโหโห ง่วงนอน ง่วงนอนพอดี นอนเลยละกัน
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ๊ย โอ๊ย เอ๊ะ โอ้ อันนี้แนะนำหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
กำลังสนุกเลย เดี๋ยวเล่นใหม่แล้วกันนะ
ครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ยะ ยะ ยะ
<laughs> โอ๊ย เอ๊ะ
เย
โธ่
่
มืดพอดี จะไปไหน โอ้ย
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ โอเค ไปที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ให้คุณดูท่าเต้นของผมครับ
ครับ เย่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  ตืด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  โอ้โหโหท่าเต้นเท่มาก
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ้าว บอแบ
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
<laughs>
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย